จะนึกอืมอย่าลืมว่าสิ่งที่จะให้ดูนี่มันแค่เป็นเศษเสี้ยวแห่งบุญนะที่เป็นทิพยสมบัติ เราเพียง sample sample จากวิมานนั้นวิมานนี้เนี่ยอะไรเนี่ยแต่ของในวิมานไม่ได้มันอลังการเหลือเกินเอาขอบขอบสระริมถนนริมอะไรต่าง ริม เอาที่ง่ายๆก่อนนะจ๊ะ อืม <laughs> พร้อมหรือยังจ๊ะ อืมวันนี้เรื่องมากหน่อย ครูผู้ใหญ่เนี่ยแปลกอย่างตอนที่ ยังไม่เปิดโรงเรียนเนี่ยเป็นคนเส้นลึกนะ พอเปิดโรงเรียนมันกลายเป็นคนเส้นตื้น คือบนใบหน้าเนี่ยมันตื้นเส้นมันตื้นไปเรื่อยๆ ตื้นไปเรื่อยๆดูสิเส้นตื้นเห็นไหม เส้นบนใบหน้ามันตื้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 น ตื้น อืมอืมตื้นจนตึง อืมแต่ว่าคนอื่นนี่นะเขาเส้นลึกลึกลึกอืม <laughs> อย่างการเวลาผ่านไปมันก็ลึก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  <laughs> นี่เพราะถ้าใครดู ดี เอ็ม ซี ก็จะเส้นตื้นทุกคนแหละเออ <laughs> นี่เรามาบทเรื่องมากก็ด้วย <laughs> สวยไหม อ๋อ <laughs> นี่ก็อีกแบบหนึ่งคนละวิมานกัน อืมเห็นไหม นี่ง่ายนี่เห็นไหม นี่นี่ผ้านี่ผ้าเออ อย่าลืมว่ารัตนชาติบนสวรรค์มันนิ่ม ไม่ใช่นั่งแข็งกระโดกกระเดก เห็นอย่างนี้ถ้าในเมืองมนุษย์มันจะแข็งกระด้างแต่นั้นมันมันนุ่มเห็นไหมล่ะอาสนะจะอยู่เนี่ยคือที่นั่งเห็นไหม แล้วข้างหน้าก็จะมีนี่เห็นไหมสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงนี่ นี่ไง นี่ สวยไหมเห็นไหมนี่นี่จ้ะนี่สีแดงนี่สวย ทำบุญด้วยปัจจัย ถวายผ้า จะเป็นเจอีน่ะ อืมนี่ไง เรามาดูด้านข้างกันสักหน่อยหนึ่ง อืม เขาจะไม่มีบันไดนะ ของเขาวุดเหินไปเลย ถ้ามีบันไดก็ไม่ใช่เทวดาสิอืม ถ้ายังขึ้นบันไดมันก็มนุษย์สิอืมนี่ <laughs> นี่ต้องเมาเมาหน่อยแต่ไม่ได้โม อืมนี่ <laughs> ที่ท็อปวิว นี่อืมเห็นไหมจ๊ะ วันนี้ดาวพุธเดินดีอืม พูดอะไรดีๆไม่มีปัญหา นี่ดาวพุธเดินดีแล้ว <laughs> ลูกยุ้ยบอกลูกยุ้ย <laughs> พี่เพกพี่เพก เรามาดูเก้าอี้นั่งเล่น นั่งเล่นนะเพลินๆแล้วก็จะมีบริวารล้อมรอบ เก้าอี้นี่ดีไซน์สวรรค์ สำเร็จได้ได้บุญผ้ากับถวายปัจจัยเหมือนกัน นี่อีกสไตล์หนึ่งอืม นี่ไหมจ๊ะอีกสไตล์หนึ่งนี่โอ้โหรัตนชาติทั้งนั้นแหละ นี่ถ้าผ้าผ้าก็จะหวือหวาไงวืดฟัดวืดวืดนี่จะวืดวืดวืดอืม สวยไหม
สวย
สวยนี่มาจ้ามาไหม
มา
นี่นี่นี่ทำบุญไหม
ทำ
ทำน้อยทำมากจ้า
ทำ
ทำมาก มาก <laughs> นี่ไหมจ๊ะนี่ไง อืมไปตั้งบ้านใครสักหลังหนึ่ง เดี๋ยวหลังครูไม่ใหญ่รับทำ นี่ เอาไว้บ้านแต่ละหลังเนาะอืม ดูด้านข้างสักนิดนึง นี่ไง สวยไหม
สวยจังหู
สวยจังหูนี่โอ้โหนี่เห็นไหม modern ด้วยวืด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 อืมเห็นไหม ไม่ธรรมดาเราจะไปมัวนั่งจินตนาการทำไม จะไปจิ้นทำไมไปก๊อปปี้
ครับ
อืม ทำ C and D นี่ไม่ใช่ไม่ต้องมี R and D เอาเอาเอาดู top view หน่อย ตาเวลาจะหมดอีกแล้ว โอ้ทำไงดีเนี่ย
อ๋อ
อืมอืมอืมนี่ top view นะ ทีนี้ทำบุญด้วยดอกไม้อะใครเคยทำบุญด้วยดอกไม้บ้างสาธุดอกไม้กับปัจจัยผสมกันนี่นี่นี่ อืมอืม อ่าใครเคยถวายพวงมาลัยบ้างโอ้ยสาธุถวายปัจจัยบ้าง ใครบูชามหาธรรมกายเจดีย์ด้วยดอกบัวสาธุจ้า นี่ไม่ถวายปัจจัยนี่ นี่เศษเสี้ยวเห็นไหม สวยจังหู้นี่ด้านข้างนิดหน่อย ก็มาด้วยนี่ นี่ <laughs> นี่ top view เนี่ยเอาดูพอเป็น sample กันนะพอเป็นตัวอย่างพอเป็นไอเดียนะ อาใครเคยถวายเครื่องอัฐบริขารมีด้ายบ้าง สาธุใครเคยถวายด้ายบ้าง สาธุใครเคยถวายด้ายบ้าง สาธุก็จะได้อย่างนี้แหละอืม นี่มันเก้าอี้ทรงโปร่ง อืม สวยไหม สวยนี่มา เคยเห็นที่ไหนไหม ไม่เคยนี่แม่นี่ถวายปันนปัจจัยด้วยปัจจัยได้ทำแล้วได้ที่ถวายพระเนี่ยเอาไว้เย็บจีวรนี่แหละ นี่เห็นไหมโอ้ยสวยไหมดูด้านข้างหน่อยแค่นี้ก็ก๊อปปี้ไปเยอะแล้วเนี่ย อืม <laughs> สวยไหมเห็นไหมเนี่ยเออจินตนาการได้ไหม เออนี่เห็นไหมจ้านี่นี่ไงโอ้โห โปร่งเบาแต่แข็งแรงอืมนี่ละเศษเสี้ยวของทิพยสมบัติอืมเราดู top view หน่อย เนี่ยมันมีเป็นโอ้ยนับแบบไปทั่วแล้วแต่เราจะมีเวลาและอารมณ์ให้ดูอืม นี่ไง ใครเคยปล่อยปลาบ้าง สาธุปล่อยนก สาธุถวายผ้า สาธุอันนี้เศษเสี้ยวของวิมานเล็กๆอืม อืม สวยไหม นี่รัตนชาติทั้งนั้นนะจ๊ะรัตนชาติแต่อันนี้เบาะนุ่มเห็นไหมนี่ปลาแบกว่ายสายธาราในกระแส ในกระแสทานแห่งบุญ นี่บุญได้ผ้าเห็นไหมจ๊ะนี่ปล่อยนกอืม ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์โอ้โห สวยไหม
สวยจังหู
อืม สวยจังหู้นี่เห็นไหมจ๊ะพลิ้วเห็นไหมเนี่ยโอ้ยแล้วนั่งอันนี้นั่งห้อยเท้าก็ได้นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งเอกเขนกก็ได้เออเห็นไหม ตายแล้วเดี๋ยวไม่ได้ไปถึงไหนเลยเนี่ยดูด้านข้างหน่อยนี่นี่ อืม
สวยข้างๆปลา
ด้านข้างสวยไหม สวยไปแล้วนี่อืม จินตนาการได้ไหม
ไม่ได้
นี่เห็นไหมจ๊ะนี่นี่ นี่เกิดขึ้นในทิพยสมบัติ ทีนี้สมมติว่าเราไปจำลองแหวนของเทพบุตรเทพธิดาที่เกิดขึ้นในทิพยสมบัติ
นะ
เอามาใส่ในนิ้วมือของมนุษย์อื
นะ
มเราจะไปบัวไปดีไซน์ทำไม อืมไป ซี แอน ดี อืม <laughs> นี่นี่ ดู top view หน่อยไม่มีหลังคานี่ top view มองทะลุลงไปเลย ผ้าในอยู่ข้างๆนี่นี่นี่อืม สวยไหม
สวยจังหู
ใครเคยถวายดอกบัว ดอกไม้สาธุ วิมานเออเออ เก้าอี้ริมสระแต่เดิมนี่ครูไม่อยากจะเอานี้มาเป็นรัตนบัลลังก์นะ เพราะว่าเออมันอยู่ริมสระมันก็ดีมั้ย จะดูเลย
อ้าว
ไม่ใช่จะเอาจีวรคลุมก่อน แม่พวกนักเรียนนี่ เอาไว้ดูพรุ่งนี้ดีไหม
ไม่
เธอเห็นประโยชน์อันใด
ได้มาทำบุญแบบ มา
เพราะฉะนั้นในวันที่เรามาถวายพระอาบอย่าลืมเอาดอกไม้ติดมือมาด้วย แล้วเราจะได้อย่างนี้เนาะอืม อืม ดอกบัว นี่ใบบัว นี่ดอกดอกใบนี่นี่ใบนี่ที่นั่งรัตนชาติทั้งหมดนี่นะจ๊ะ รัตนชาติทั้งหมดเคยเห็นไหม จินตนาการได้ไหม อืมหมดสิทธิ์เลยไปนี่เห็นไหมต้องทำบุญอย่างเดียวจึงจะได้เห็นไหมจ๊ะเนี่ย เราอย่าไปปฏิเสธบุญต้องทำบุญอย่างเดียวเท่านั้นแหละจึงจะได้นี่นี่เห็นไหมจ๊ะสวยไหม เอามาดูข้างๆหน่อยนี่นี่นี่ นี่เห็นไหมจ๊ะจำลองได้แล้วก็ทำได้ด้วยเออนี่ด้านข้างกิ๊บเก๋เลยโอ้ กิ๊บเก๋เท่โคตรเลยนี่อืมเห็นไหมจ๊ะ ใครจะนึกถึงว่าดอกบัวกับใบบัวเอามาทำสิ่งเหล่านี้ได้เออ เห็นไหมนี่ นี่นี่อยากดูท็อปวิวไหม อยากเห็นอะดูเลยจ้านี่นี่นี่ อืม แต่เดิมว่าจะเอาอันนี้แหละเป็นรัตนบัลลังก์สำหรับองค์ประธานสงฆ์แต่ว่าเอาปีหน้าดีกว่าอืมเพราะเวลามันไม่ทันเห็นไหม เรามีอย่างเงี้ยเหรอเป็นอย่าว่าล้านเลยหลายหลายล้านแบบไม่ซ้ำกันเออ อันนี้ ไม่ได้โม้แต่ว่าเมาส์แตกแหลกลานเออนี่ แต่เมาส์แตกในระดับเอามาให้ดูได้เออแล้วก็ทำได้ด้วย
สาม
ดีไหม นี่ ควรจะทำบุญไหม
อ้วน
ทำน้อยทำมาก
ธรรมะมา
ทำมากมากนะอ๋อนี่เห็นไหมจ๊ะ